มาเฮ็ดชายเขา นี่ของดินได้ใช่ ปะลุง มันยังอยู่วะ ปะลุง เห็นบ้าเขาเลยกว่า
ปานพุ่น รถพอได้มาอันนี้ โอ้ลังระดวดลงมาบาดนี่ป้าทิโต นี่ดิตัว
แมงเมา แมงเมา
บ่แม่น
แมงเมาเลย
บ่แม่นอ๋อแม่งเมาเล่า <laughs> ลังออกจากกันออกจาก
มันลั่งออกมา
มาเลยมารายงานแม่เลย
เจ้า
อือให้เลย
เอาให้ไม่ใบมึงรู้นี่มียังได้ยังนี่เอานี่
โอ้สบายดีปะลุงกันลูก
ไปดิ
โดย
เอากระชามมาดิ
โอ้ย
ลืมหมักโหลให้แม่แม่ไปเด้อบ่
บ่ ลืมได้จังได้มี บ่
ลืมทางไปจัง
ลืมมาครดแม่ว่าแม่ไว้บ่
ตายเพิ่นว่า
เราเบิ่งดูอะไรยังนะ
ออกออกมาฮอดเลยออกมาอันตลาดอันตลาดแดงอย่างนี้
มาพี่
ตายเรื่องมักกะโหลอันไม่อันไม่ใบแล้วบาดนี้เพิ่นว่า
มาพี่ลูกหล่ะมาพี่
ตาย ไปฮอดได้เฮ็ดก็ไม่สิมี
หมดยามอะไรหมดอ่ะมาเบิ่งดูอะไรยังนะลูก
อืม ไปไหมนี่นะ
มาพี่
เดี๋ยว
โอ้โหอย่างวอนหันก็กลับมาอีก
ใช้กูย่างฮอดนี่นึง
พี่เว้ย
เตี้ยใช้ตัวตัวชื่อได้ล่ะเตี้ย้
อุ ย
ชื่ออย่างนะ
เอาประตูชื่อได้
อยากได้ใช่เตี้ย
คือบ่ได้มี
อ้าวประตูชื่อเราจะบอกว่าจกเงินเขาใช้ชื่อ
มีบ่จ้ะ แมนอีวิวถิ่มแล้วแล้ว
ตัวนี้สองแสนตัว
น้องเมียวอยากได้ใช่ลูก
อันนี้แสนหนึ่ง
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
แสนหนึ่ง
ปวกเถาวะ
นักกว่าตัว ตัวนี้เบากว่าฮอตโลตัวนี้
มันแบบไง
แต่เห็นอยู่ในมือเพิ่นตอนนั้นตู้เอาเชิญ
ประตูกี่กี่บ่ได้จักบิวอยู่รถบ่
บ่เตี้ยใช่ไหมแม่เตี้ย
เอ้ยถ้าไปก็แม่บายเชิญสิได้นี่นะ
แปดสิบปลายไปเลย
กระเพดที่ปลายให้นะกระตุนอันนี้หมอแกงหมอกลางมาพี่ลูกมาบ้านโตผีมาไว้
บ่ใช่เจ้าจะซื้อได้นะ
เอาน้ำมันเนี่ยใช่จ้ะ
ว้าวไปอีบีว่าสิเอามันแท้น่ะ มีแต่เครื่องดีดมันแล้ว
เอาถือถุงยางไปน้ำเงิน
อยากได้ใช่ลูก
ฉันแน่นอนได้ลูก
เป็นป้าอยู่ห้องน้ำผู้บอก
มาคือไปเห็นมันหิวมั้ง
เออนะ ออกมาจากน้ำจึงเอาป่ะ
แต่เห็นอยู่อันนึงอ่ะ
หืม
มันไม่เฮียนะมือมันจักบ่
ความเล่นน้ำเงินเลย
อืม
โอ้ยฉันถิ่มไปซื้อไป
มาพี่ลูกเอามาพี่มาแม่เบิ่งเนมมาให้มา
เหรอ
มาพี่
มาบอกแม่นะแม่หมักโขลแม่บ่ได้นะ
ตายหรือมาโกรธเอา
อืม
แม่ให้ได้นี่น่ะ
ไปที่ตลอด
เออ
บอกว่าซื้อห่านเชื่อไม่อ้วนเด้อว่ะ
จัดการไม่อ้วน
จัดการไม่อ้วน มา
จัดการไผ
อ้วน
แต่การมีอ้วนเลย
โอ้ข่าว
มีอ้วนดื้อบ่
ห้านิมาอีกแม่อ้วนมาเมื่อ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 ข่าวห้านิมาเสียเสียน้ำมันอีกแล้ว
เพราะบ่เป็นแสนบ่ได้เพราะ
ยังอ่ะ
หายหายแล้วไปหายแล้ว
มาพี่ลูกมาแกงให้พี่เบิ่งดูต้มอึ่งให้แม่เบิ่งเนี่ยมาไหม
จ้า
เอาแกงไข่นี่สิ
คนอยู่ในน้องน้อยกินนมนั่นอีกอันว่าที่น้ำเพื่อนตะกี้มีอยู่นะ
นี่หมดหนึ่ง
น้องน้อยสีชมพูมันดูดเต้านม
คือบอกว่าเอาเลยจ้ะมาได้บ่
อืมอืม
มาได้บ่บ่
แบรนด์ใดจากนี้ ดิ่งลงเอาอย่างเดียว
บ่ให้เอาไปเอา
มันหูเนาะ
มาแต่ตลาดแดงเพื่อพี่น้องเอ้ย
เออกลัว
ซื้อเห็ดปวกมาแกง
ไปน้ำซีเราก่อนนะ
ตอนแรกเขาคิดว่าเจ้าไปน้ำนะให้เจ้าเลือกเครื่องเลยค่ะ
เลือกเครื่องจ้ะ
นี่นะหายก็บอกเลย
ทำแห้งเลยให้น้องวิว
พอกับ
บีมาดค่ะ
บอกน้องวิวก็เลือก
บิวเลือกเครื่องลูก
เนาะ ฟังไพ่นะ
ข้างคนจะค้างเฮ็ดต่ำ
อืม
ตาแซ่บไรต่ำ
พูดดอกง่ายเลยครับ ก่อน
อื
หายาก
ม
วันนี้สองแสนป่ะ
อืม
อืม
นี่แถวนี้แถว
วันนี้แสน
เศษหนึ่ง
นี้
นะดีดอกนะดีอะไรนะ
เฮ็ดโพนี่ห้าสิบ
ขูดงั้น กินก่อนค่อย
เอามาพี่ลูกมาแกงเห็ดปวกพี่มาไหม
ขูดขูดให้เราให้เดี๋ยวก่อน เอาไหมผักนางโตนะถ้าถ้าเราบแกงจะเอาเมื่อแกงกระดูกให้
นี่บอกคือกูอุดผลิตตัวเฮ็ดเอาเอาเยอะ
เบิ่งเบียร์มันขึ้นไหมล่ะ
เอาเมื่อบ่ได้เขาก็ลืมแต่ตู้ไปดูนะ
มึงก็หักมึงกว่าแต่สัญญา
ลืมบ่อยู่ เมื่อใดก็ลืม
เป็นให้พ่อ
เฮ็ดเพาะ
ใคร
ห้าสิบ สองห่อ เขาเฮ็ดห่อสามสิบ
มาลองไงบ่
เฮ็ดเท่าไหร่
เพาะเท่านั้นละ เฮ็ดเค็มให้อะของไม่อ้วนบ่
บ่ด
นี่นะมัน
ี
อืม
ชื่อชื่อเฮ็ดเข็มมาสร้างคือ
ว่าเฮ็ดเข็มในเฮือนก็ยังตัวเอาข่อยจะเมื่อ
เราซื้อมาสู่ผัวเรากินเนาะ
ข่อยจะเมื่อ
อืม
เมื่อกินอยู่เฮือนหากินเฮือนเอาก็ในตู้
กูกลัวก็เก็บเอาก้อนตู้น่ะ กลัวไป กลัวไปน้ำหน้าเมื่อนั้นก็เน่าทิ้ง
มันบ่แซ่บได้ อันนี้แค่นี้ว่าในถุงเจ้าของออกเลยมันแซ่บบาดนึงอืม
ซื้อเองแซ่บเนาะ อุ้ยเฮ้ยอย่าเผากว่า โอ้ไปขูดตีนเฮ็ดกันสิกินมองไอ้เด้
อื มเฮ็ดคือมันบ่ค่อยกินนี่ได้ไง
เอาเคยได้จะกินบ่เคยสิกิน นี่ เนาะบ่เคยก็ยันเบื่อตายตัว
โอ้ทางนั้นกะงงงงหมูน้อยเอ้ย
กินกินออกจากเดี๋ยวนี้นะไม่ตลาดก็ใช่อีก
เอาไปฉัน
อืมนะอืม
ไหน
ยุ่งเข้าหลังนะเตี้ย
ตลาดสวรรค์พุ่นสิได้เฮ็ด
เขาว่าเฮ็ดแต่โง่ก็มีอยู่แต่เว้นพวกเขาเห็นอยู่เขาเขาชื่อเชื่องอยู่
เอาเอาเอาหล่นปุบุนี่กะ
เขาขายเขาซื้อไว้กินเขาอะ
อืม
ไปนั่นหลายเนาะหลายห้านอยู่มันน่ะ
อืม อืม
มียังอันนี่กะ
มีดอ่ะ
อีด่ายุ่งครบเด้อ บิวเอ้ย
บานกับบานง่ายที่เขาอยู่ มันแข็งเนาะ
ปัจจุบันนั่นน่ะตัวเฮ็ดปวกจิกกันติติ
เบนตะเละดีครับมันให้ปวกขาวเนาะ
ยามเฮ็ดปวก ยามเฮ็ดปวกจิก สันนี้ได้นี่ใหญ่สุดเพิ่น
อืม
เฮ็ดปวกจิก
บ่เฮ็ดปลูกขาวคือใหญ่แท้เขา
ปวกใหญ่เลย
กูเฮ็ดปลูกใหญ่แน่นะฮะ
อืม
ตัวนั้นเป็นดำมัน
ตัวนั้นให้ปวกอัน
บ่
นี่
มันปวกขาว
เดี๋ยว
ปวกใหญ่
ง่ายกับยัน
มันงาม
มา
ดอกต่างกันเนาะ
มาน้ำลงกับน้ำโคกจ้ะ
อืม
ดินลงกับดินโคกอ่ะ
ไม่ชวนยา
อืมชวนยาง
อืม
อ่ะ ดินดง
มันถือน้ำยามันเลยคุย
อืม มันจะได้ไงดิ
ใช่ป่ะมันเป็น
ว่าเขาบอกชื่อ
อันนี้จะเกิดดิชนยางเนี่ย
อืม
เนี่ย
มันคุย
ชวนยางเลยกัน
อืมคุย
มันเลิกคุย
อะไรเนี่ยเกิดได้ใช่ฉะนั่นนะดึงอยู่นะ
ฮะ
ผู้เดียวแน่
เกิดแขวงโมกใครที่บุญไร
<laughs> บิวเอ้ย โอ้มาแกงไม่เบิ่งเอาให้ปวกแกงทีนะ
ให้ ให้กระต้นกิน
อ้าวคือให้กระตุ้นกิน ให้คนกินไม่ได้ตี
เขาบริแกงให้ตกกินเขาแกงให้กระตุ้นกิน
ฮะ
ให้กระต้นกินฉลามอ่ะ
สลาม
อืมไม่คนกินพี่นะจังแซ่บว่ะ
อืม ประเทศหนาบูดยุ่งอยู่ บอกว่าอีละเป็นหยัง บอกอย่าเฮ็ดนะคือลิงเขานี่ว่ะ
<laughs> เฮ็ดด้วยค่ะวิวเฮ็ดได้ไหน
เอาเพิ่นเฮ็ดนาบูดบ่ได้มาโครดมาผักเมเด้
อืม ไปมาให้อ่ะ เอาไปถ้ายายให้อ่ะให้ไอ้อ้วนเหีย
แล้วมันจะบอกว่าให้ไหนว่าได้
พอเพิ่นยังว่าว่าจัดการไม่อ้วนโน่นน่ะ
อืม
อืม
ได้เห็นคนเดียวเลย
มาลองดูแม่เบิ่งนี่
ยุ่งครบหลังเลยลูกเอ้ยฮะ
แม่เบิ่งเด้
พออวยรถปั๊บมันว่าโอ้ยถ้ามาโคโลอี แม่ใบ แม่เซเว่นมันว่าบอกโคโลมันจะมีอยู่เซเว่นว่ะ
เฮ้เฮ้เฮ้ อย่า
อ่ะเอาอันหนึ่งยังอันหนึ่งเอาอันหนึ่งยังอันหนึ่งดิ
อย่าลูก อย่าลูกโจรโทรมาหัน
บ่อ้าวพอแล้วพอแล้วกา
โจรโทรมาหาประตูเลยฮะชงซ้ายบ่ฮะ
เฮ็ดดินเร็วเร็ว
อย่าเด้อย่านเด้อ
โจรนี่ได้โจรกูนี่นะโทร
บ่ ปล่อยลงมา
โทรโทรออกมาบ่เห็นลานกับประตูเห็นแต่เครื่องดินบ่โทรหาบ่บ่มีผู้หาบ่หาจังเหรอโทรศัพท์เพื่อนเรา
อืม
บิวเอ้ย
สบายประตู
ให้เงินไปหาว่ะ
ไปหาเห็ดหันเก็บปู ดินเร็วเร็วอยู่
เกือบบ่ได้ใส่ยางมาได้บ่
อุ้มเลยจ้ะ
อุ้มเหรอ
อ๋อ
นี่นะมันยาก
ขี่อองอุ้มขี่คอ
เยอะบ่อยชื่อเกือบอีก
ไปคืนไปเอาเกิบพอเราลืมเกิบคืนยังไปชื่อเอาไม้ตลาดถูกป่ะ
อยู่เดินแปลน
คนผู้ชมหัวใช่เลย
บ่เห็นได้เกือบกองพูนอยู่หม่องใดก็มี
เกิบเจ้ามีอยู่ลูก
เพิ่นจะ
พ่อไม่ได้ให้ย่างเลยประตูอุ้มอยู่ ทั้งนี้เป็นไง
แม่บอกว่าเกือบเลิกเกือบคือเกือบพอเตียงนั่นขี้ตุ่มจังบ่เข้าตีนว่ะ
บางในน้ำมันมาขิงอยู่จุ๊บไป
ลูกไผเด้เนาะ
อยากกรอบไปเลยดิ
ฮะ ให้แล้วบาทนี่บ่ได้กินนี่
ซื้อหมักโลให้แม่
หรือหมักโคโลให้แม่
ไปเอาตู้ไปมาให้แม่กินไป
เอาหมักโคโลก็ได้ให้แม่กินนะแค่หมักโคโล
แม่ให้
เอาหมักนี่เนาะให้แม่กินเนาะ แค่หมักโคโลได้ลูก
เจ็บท้องอยู่ลูก
นี่แหละน้องอยากนะ
น้ำหวานน้ำกินก็ไม่ได้มีเบิด
บ่แม่นนะ
ฮะ ยังเฮ้ย กดคลิปได้บ่ เพิ่นเห็นโทรศัพท์ตู้งอกแงงขึ้นนั่นแก
บอกให้ประตูบอกมันอยู่โทษกลุ่มผมก็มาถ่ายนา
เนาะ
อืม
ได้ก็ เห็นอะไรก็ให้มันอยู่
เลือกใส่ละสองให้มันเดียวกัน
อืม
ยังสองให้มัน
อืม
อืมมีตาใบ
เอาซื้อน้ำมื้อ
หมอนพอคนดิ
<coughs> น้ำมื้อซื้อน้ำอืม
ไม่เหมือนไม่อ้วนเลย
เหมือนเจ้าของก็ว่าแน่
เหมือนไม่อ้วนเลยเนี่ย
บ่แบบสิบ่แม่น
<laughs>
อ้วนอ้วนผู้ๆอยู่บ่แม่น
บิวมึงได้ให้เปิดเพลงนะ
บุษรามีใบชื่อนั่นไม่ได้ไม่เวนเมื่อนั้นท่านจ้ะ
โอ้น่ะ อันนี้เบิดนี่สามแสน
อันนี้จะเบิดสามเซน
สามเซน
สามเซนก็ซ้ำเนาะมื้อนั้นสองเซน
ตัวแล้วชื่อต่อเนาะ เน้นบานชื่อ
อืม
อะไรก็ตามนั่น
ยกไปห่อหนึ่งมือ
บ้านมันคือบ่เห็นเขามาหาเราขายเนาะแขกเขาขายตลาดมันเป็
เราอย่างว่ามัน
โอ้
นราคากว่า
มีเลย
ไม่ค่าเอา
มันบ่มีเลยเขาได้เขากินคาริชาสารคาย
ถ้านั่นกะในแกนเราก็ซื้อเอาไปขายคือกัน
อืม นักเกณฑ์เฮห่อหาชิปเน่าเนาะ
อืม
มื้อนั้นนะแต่ครัวสามสี่ดอกอะไรสามสิบห้าพันเลย
อืม
เฮ็ดอะไรคิดได้นะเอาเงินเดี๋ยวออกมันโพ่นกระตุดกระติดแน่
เออ อัน ดังๆขาวๆนะ
นั่นมีแกนก็เห็นดอกงามอยู่ได้แบบชิ้นเนี่ย
แบบมันโพนกระแรงไงดิ
อืม
ก็น้ำอีในเตียงเห็นเนาะเตียงมาหน่อยนะดอกงามจ้ะ
เห็นอยู่ เพิ่นว่าจังหน่อยวิญญาณมันเจมาซื้อเลยเพิ่นน่ะวิญญาณก็ยาแล้วว่ะ
ไปกินอะไรเธออยู่ที่ตู้
อันนี้อันถ่ายลงเนาะคักเลยมีเบิดเฮ็ดหยังเด้
ยันตลาดบ้านหน้านะ เอาขึ้นทางนั้นเด้
บ่แม่นบ้านนาโอเคมาบ้านนามันสิมีกระท่อมเด้อันนั้นบ่มีกระท่อม
บอกที่หนทางจ้ะ
อืม
แค่มักม่วนเถาโบราณนี่ก็
<laughs> บอกเขาอีก
ปากไม่ดีเลยเธอ
เอ้า จะว่าเรามีผมบนหัวแล้วนะ
อ้าวเราเทเนาะเราบวชบ่
บวชไม่ใช่ผมแล้วหน่อย
บวชน้ำตั้งเทนะ
อืม
เราเทเลย
ผมขาว
แล้วสิบวชใช่ผมมันหัวแล้วล้าน
ผมขาวแล้วก็จุงมามันขาวแล้วก็เทจุงมามันขาวแล้วก็เท
อืม หัวละล้านนะมันหน่อยวันนี้แล้วกะแท้ถิ่มเลย
ยังย่อมมันย่อมบ่ได้
อืม
อย่าย่อมผมกินหัว
อืม แล้วก็เลย หัวโหลดเลยบัดนี้
ให้ทั่วโหลดเลย
นี่คือบทตลอด
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
เห็นเห็นคือเอาชิกออกมาตลอดเนี่ย
อืม
ลอยกับผมผ่าเดืองนุ่งเสือเดืองตลอดเลยเนาะ
ใส่เสื้อเหลืองเขาก็ว่าเนี่ยพอแล้ว
ไปกันกีตานี่เนาะก็ชิงไหมเอ่ย
อืม
อืม
ว่าเมียนะก็อย่างนั้นอยู่จุบดีก็บักตัวแล้วก็สิได้
จะสู้อีกเลย
อืมเคยแต่นายมากเลยมันแต่เรามา ขี่รถมาหาเราล่ะแปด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 
โอ้ยไปเรียนชื่อดีเนาะ
บิวเอ้ย
เล่นชมใจดิ
ยามนะอยากเล่น
นู้เลยบ่มือหนึ่งนะ
ก็ยามไหมคุ้ม มือหนึ่ง
อื้อเพิ่นแม่เพิ่นเพิ่นป้อนให้กัน หัว
นอนบ่ได้
เอาแนมซื่อๆ
อย่าแนมมาติ
เป็นแน่เพิ่น
ยามันคำดำหันมา
เออ
เอ
อ้าเหือ
อ
จัดการไม่อ้วนเลยสิ
จัดการไม่อ้วน
ใช้ป้อนป้อนน้องให้เบิ่งนี่
ให้จัดการได้ให้จัดการได้ไม่อ้วนนะ
จัดการแบบได้ไหมกว่าน่ะ
ให้เฮ็ดอะไร ให้ไม่ใบเฮ็ดอะไร
ตีเลยบ่
แห้งเลย
เห็นแห้งด้วย
เอาบ่ยันไม่อ้วนเจ็บปะจ๊ะ
ไงายหลังรถบ่บิว
บ่
เห็นด้วยจ้ะ
ค่อยๆ
เอาไงายหลังรถเป็นหยัง
แม่ใบว่าเฮ็ดงานหลังรถ
กับกับกับ
ให้แม่ใบตีบ่
มาพี่เตรียมไม้มาดู บิว ป้อนแม่ใช่ใช่น้องนะเอาจะได้มีมีน้องนำบ่
โตแล้วบ่เนี่ย
ขนมบ่น้ำมือน่ะ
ออกอะไรก็บอกออกอะไร
อยู่นะ เว้ย ทอดก่อน ต้องกินเด้อ อันนี้กะ
ว่าให้คือต้นจริง
เอาตัวกินบ่จ้ะ หาย ใหญ่เด้ เอากินไป นี่เด้อันนี้กะ
มุ้ยจานบ่
นี่เด้ เอา กิน
ออกมาคุ้มแบบประตูสี่กัน ไม่ถึงเงื่อนเฮียหรอก โอ้เฮียดอกโอ้เฮียดอก
จะน้อง
แล้วกูจะประคางตำ
เลือกเอาให้ดอกใหญ่เลือกไว้ก่อน
โต๊ะโทรศัพท์
ไปล่างแล้วนะ
ล่างแล้วแล้ว
ล่างกันเป็นเรื่องอ่ะ ไปทราบกูบ่
โทรศัพท์ตู้
เฮ้อมึง
ไปเฮ้ยไปแล้ว
แกงปนกันก็เพาะเลยบ่ หรือคนละหม้อ
ปนกันแล้วเหลือ
โอเค
คนละหม้อ ปนกันแต่ว่าบ่ต้องแกงเบิดได้
โอ้
แกงเอาคนน้ำถ้วยนะ
อืม
อ้าวอยู่เพื่อน
แกงด้ามถ้วยแกงถ้วยเดียวหั่นแหละ
อันนี้แกงมาลูกกันได้อันนี้ข้างใน
เออ
ปวกใช่
อยู่
ไปเฮ้ยไปละ
ไป
อยู่กับน้องบิวดี้ถ่าเด้อป้าดุงบอกกับป้าดุงเด้อเด้อ บอกป้าดุงเด้อ
ป้าลุง มามาเฮ็ดชายเขาเออ นี่ของดิ่งได้ใช่ ป้าลุง มันยังอยู่วะ แล้ว มา <laughs> ปะดุ เห็นบ้าเขาเลยกว่าดินให้น้องไหม
เฮ็ดยัง
ที่เช็ดขวาให้แม่
เอ๊ยยังแม่กินนะ
อ่ะเนี่ยน้องหน่อยแน่นะ
อืมนางหน่อยบ่ งามแท้
เนี่ย เนี่ยว่าอะไร
โดยดูละ นอนนอนนอน อืม โอเค
ให้น้องนอนที่นอนพี่เด้
โอ้ที่นอนน้องบ่
เนี่ย
โดยเลยลูก
เลย
อืม เนี่ยน้ำมือเดี๋ยวนี้นะ
เช็ดเขาให้น้อง
พัดข้าวให้น้องบ่
อืม
พัดข้าวยัง
เขาไข่เจียว
พัดข้าวไข่เจียว
กับไข่เจียวก็
น้องสิกินอยู่บ่ น้องบ่มักคือเอื้อยไปจักเอื้อยมักไข่เจียวไข่ดาว กินบ่เอื้อยนะ กินบ่ไม่ทอดให้ข้าวเจ้ายังยังมีอยู่ เอาบ่ดอก ฮะ
อัชปะ อัชปะ
อืมได้เครื่องเด็ดมาใหม่
อัชปะชิ้นหมูให้น้อง
หืม
น้องอยากดูชิ้นหมูนะ
น้องอยากสิ้นโม อืม อีหล่าไปซื้อให้ลูก ฮะ
พ่อตู้
ประตูซื้อจับคัน
ใช่ปะ
นี่อิงไข่ได้ไข่เตะไปนั่งไข่สิเด้อ ให้แม่บอกว่าบ่ให้เอาเครื่องเด็ดนะแต่คือบ่ฟังแม่เนี่ย หึ บ่ลูก อืมปาดชิ้นหมูหลายตอนแท้ มีดบ่มีบ่มีดนะ
นี่
คุณนว่าที่นอนน้องพุ
แม่
ป้าผิงเมื่อละ
อันใช่อันใช่ตรง อันใช่นะ
เทจานบ่
อันใช่ อัน อันใช่ไข่
โอ้ ได้เครื่องเด่นชุดหนึ่งไปนำประตูเป็นตู้ก็มากุ้ง ลูกโป่งถุงหนึ่ง ของมักเพิ่นเนาะลูกโป่งนี่ มื้อนั้นเพิ่นไปกับแม่ใบก็อยากได้อยู่มื้อนั้นแม่ใบหามมาบ่เอาก็ย่าว่ะมันรถขี่รถจักรไปว่ะ เอามือบ่ได้ว่ะเพิ่นก็บ่เอามื้อนั้นเนาะ เอาแต่ขนมสองห่อมื้อน่ะ มื้อไปกับแม่อ้วน พอเตียงก็ออกไปค่ำๆเมื่อกี้นี่เพื่อนพี่น้องเอ้ยสี่โมงแหละเพิ่นไปเนาะ บ่สบายคือเก่านานเศร้าเพิ่นเป็นเนาะ แต่ไปเพิ่นวัดขามมาแต่ฟังทะเพิ่นขามมาฮอดฟังลาวปึ๊บมื้อน่ะ กลับมาพักผ่อนมื้อสองมื้อพุ่นแหละจังสิฟื้นโตมา เพราะว่าเป็นไข้ป้าเมื่อยทั้งเมื่อยทั้งออกแบบมันร้อนกุตุงกุโตหน้าตานี่ก็ร้อนบุดบุดนะพี่น้องเอ้ย ฮ้อนแฮง ฮ้อนแบบ คือหัวสิแตก
เนาะ
โดย นั่งอยู่รถก็หนาวสั่นบึ้นเนาะ ปกติน้อยสุดที่สบายเพิ่นสิได้แบบเป็นไข้หรือเป็นหยังเนาะ บ่ได้ช่วยบ่ได้ค่อยเป็นไข้เป็นหยังเลยนะบ่ค่อยแบบว่าอันกินหืดกินยาซ้ำบัดพอได้ไปมื้อนั้นแบบป้าที่โธ กินยาก็กินบ่ได้บัดนี้
เอาพาไปก่อน
ปิดไว้แล้ว อืมแค่แค่ผาปิดแก แกรบแล้วนี่
กระโดดเลย
อืม เลย เตียงก็ฉีดยาอีกแล้วมื้อนี้ ฉีดตูดสองเบื้องเลย มื้อนั้นก็ฉีดกำลังไข้แน่ ไปต่อเป็นต่อ
สองเบื้องเลย
พอเตียงเป็นยังลูก
ไข่
ไข่แห้งบ่
แห้ง
ขี้บะบ่พอเตียงนะ
จั่ว
ฮะ
จั่ว
ขี้บะ แพงอยู่บ่พอเตียง
แห้ง
แพงชำไร มาแพงชำไรนะ หานิ้วเลย หาเท่าเลยบ่ พอเตียงซื้อหยังก็มาให้ละบ่
ขนมไง
นะ
ขนมไง
ขนมใหญ่
ชอบใจแท้นี่เด้อ
บ่ได้ขนมใหญ่นะ
น้อง
อืม
ก็แล้ว
ถูกได้ โอเคเพื่อนพี่น้องเนาะตอนนี้ก็ขอลาปลาดุงไปก่อนเด้อรอรอเบิ่งน้องมิวดี้เฮ็ดกับข้าวกับน้ำให้น้องเพิ่นกินก่อน
ใช่
พอกันคลิปหน้าเด้อคลิปนี้ก็มาค่ำๆมันมืดแน่มื้อนี้ จ้าสิไปถ่ายหยังให้ป้าให้ลุงเบิ่งเนาะ บ่ได้ไปทางใดเฮาก็ได้อยู่เฮือนอยู่ซานคือเก่า อยู่ห้านนี่แหละเพื่อนพี่น้องเอ้ย ลาปะลุงไปก่อนเด้อ มีเว้ย อีหลาลาปะลุงสบายดีปะลุงงามๆเลยเด้อ หนึ่งสองสาม ถ้าแม่บดินน้ำได้นี่แม่ได้แม่ชีดให้เบิ่งอะอะลาปะลุงก้มหัวลงดูก้มกราบปะลุงดู หนึ่งสองสาม หนูมือลูกหนูมือ
สวัสดีครับ
เลย อ้าเต้บ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ